เอาละครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวซีรีส์เรื่อง Stranger Things ซีซั่นที่ 1 เท่านั้นนะฮะ ถามว่าทำไมผมถึงทำแค่ซีซั่นที่ 1 เพราะว่าตอนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้นะครับ คือผมเพิ่งดูซีซั่น1 จบนะฮะกำลังจะขึ้นซีซั่น2 แล้วก็คำเตือนฮะ คลิปนี้มีสปอย Stranger Things ซีซั่น1 นะ เนื้อเรื่องเล่าง่ายๆก็คือเป็นกลุ่มของเด็กนะฮะที่อยู่ดีๆเนี่ยมีเด็กคนหนึ่งหายตัวไปไหนก็ไม่รู้นะฮะทำให้แม่ของเขาและแต่ละคนก็ออกตามหาและเป็นห่วงฮะจนกระทั่งก็ได้มารู้นะครับว่าเด็กที่หายตัวไปเนี่ยที่ชื่อวิลเนี่ยเขาได้ไปหลุดอยู่ในอีกมิติหนึ่งนะฮะมิตินั้นมีชื่อว่า The Upside Down นั่นเองนะครับและสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ The Upside Down เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ เฮ้ขายของตัวหนังเลือกใช้โทนได้ดีมากโดยเฉพาะฉากเปิดฉากที่หมายถึงใน episode แรกนะฉากที่วิลปั่นจักรยานอะแล้วก็เจอไอ้เดโมกอร์กอนยืนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วแบบวิลตกใจเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยแล้วก็หลบ รถคว่ำไปอะ บางตัวละครที่ตอนแรกเราคิดว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะพอดูไปเรื่อยๆแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่คนแบบนี้แล้วอย่างตัวละครจิมฮอปเปอร์หรือว่าคุณสารวัตรในเมืองฮอว์กินส์ ตอนแรกอะผมดูใช่ไหมเราก็แบบว่าไอ้นี่มันขี้เกียจเว้ยไม่ยอมตามหาเว้ยที่ไหนได้มันทุ่มเทมาก ในการที่จะหาวิวนะครับซึ่งอันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะว่าผมสปอยได้อยู่แล้ว คือตัวละครที่ตายไปในภาคนี้นะครับที่แบบเด่นๆเลยก็จะมีบาร์บหรือบาบาร่าเพื่อนของแนนซี่นะครับก็ตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่เสียชีวิตไปในภาคนี้นะครับอย่างบาร์บหรือบาบาร่าเพื่อนของแนนซี่นะฮะ อันนี้ผมก็เป็นฉากที่ตอนแรกตกใจนะแบบเขากำลังนั่งอยู่ริมสระน้ำใช่ไหมแล้วก็ไอ้ โจนาธานอ่ะมันมาถ่ายรูปมันมาแอบถ่ายรูป แล้ว เนี่ยไอ้บาบาร่ามันก็กำลังนั่งแล้วเลือดไหลอยู่ดีๆไอ้ตรงที่มันโดนบาดอ่ะก็เลือดไหลหยดลงน้ำปุ๊บฟุบ ตัดมาอยู่ที่ The Upside Down แล้วมันก็ตัดจบตอนใช่ไหมแล้วผมก็ไปทำอย่างอื่นนะกลับมาอีกวันหนึ่งผมเปิดแล้วผมก็จำไม่ได้แล้วว่าตอนก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเปิดมาเฮ้ยบาบาร่าแล้วก็ ตาย คือบอกเลยว่า The Upside Down เนี่ยเป็นอะไรที่หยะแหยงมากนะฮะมันจะมีพวกของที่มันแบบ gross อะแบบ อะไรเยอะๆเยอะๆเต็มไปหมดเลยเหมือนเถาวัลย์นะฮะแล้วก็เป็นดินทุกอย่างเนี่ยเหมือนโลกเราเลยแค่เหงา แล้วก็เงียบแล้วก็มี คือจะบอกไงดีว่ามันเป็นฝุ่นหรืออะไรผมไม่รู้นะ ใน Upside Down มันจะมีไอ้อะไรเป็นเหมือนฝุ่นที่มันลอยๆอยู่อันนั้นอะถ้าใครรู้บอกด้วยนะว่ามันคืออะไร คือผมยังไม่ได้ดูซีซั่นอื่นไง เดี๋ยวคนด่าว่าโง่ คือผมยังไม่ได้ดูซีซั่นอื่นจริงๆ การเลือกใช้เพลงกับโทนเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ อย่างฉากตอนกลางคืนหรือฉากใน The Upside Down เนี่ย เขาก็จะทำให้โทนมันดูเหมือนหนังสยองขวัญยุค 80 90 อย่างพวกอะไรอะเจสัน ไมเคิลเมเยอร์ Texas Chainsaw หรือแม้กระทั่งหนังฉลามอย่าง Jaws และคือถ้าเป็นฉากตอนกลางวันเนี่ย เขาก็จะเลือกใช้โทนอีกแบบหนึ่งเป็นเหมือนโทนหนังลันลานะ คือ มันดูไม่ค่อยน่ากลัวนะ ตอนกลางวันมันแบบดูสว่างสดใสได้เห็นมุมของเมืองในฮอว์กินส์หรือถ้าเป็นฉากแบบว่าในตอนกลางวันแต่ว่าเขากำลังเครียดกันอยู่ สมมุติว่าคนนั้นกำลังเกิด เหตุเดือดร้อนกำลังจะไปช่วยอะไรเงี้ย มุมโทนหนังเขาก็จะตัดแบบเหมือนในตอนกลางคืนเลย คือเป็นตอนกลางวันที่เหมือนตอนกลางคืน เข้าใจใช่ไหม แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครอย่าง Eleven นะฮะ เด็กคนนี้ถือว่าในตอนนี้ยังไม่ได้มีพลังอะไรเยอะนะครับ แถมตอนจบก็สลายหายไปพร้อมกับเดโมกอร์กอนด้วยนะฮะ คือผมเชื่อแหละว่าเขายังไม่ตายนะฮะ เพราะว่าถ้าเขาตายแล้วมันจะมีซีซั่น2ซีซั่น3ซีซั่น4ได้ยังไงนะฮะ คือเด็กคนนี้มีพลังจิตครับ เขาสามารถใช้พลังของเขา และท่าการใช้พลังจิตนี่เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะฮะ ท่านี้ใครๆดูก็รู้ว่ามันเป็นของดาร์ธเวเดอร์ เฮ้ย ไม่ใช่ของ Eleven อีกหนึ่งปมเนี่ยผมจะควบไปในทีเดียวกันเลยนะครับ ก็คือผมคิดว่าใน The Upside Down เนี่ยมันคงจะมีสัตว์ประหลาดอะไรมากกว่าเดโมกอร์กอน คงจะมีแบบอะไรที่มันน่ากลัวกว่านี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของเด็กพลังจิตอย่าง Eleven เนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่ามีแค่ Eleven น่าจะมีคนอื่นอีก เพราะว่า Eleven คืออะไร Eleven คือตัวทดลองที่ 11 ครับ เท่ากับมันต้องมีคนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 คนที่ 5 คนที่ 6 คนที่ 7 คนที่ 8 คนที่ 9 แล้วก็คนที่ 10 ใช่ไหม ถ้าคนต่อไปโผล่ออกมาจริงๆเนี่ย ผมอยากให้ หมายเลข 7 ออกมานะฮะ ถามว่าทำไมอยากให้หมายเลข 7 ออกมาก็7-Eleven ไง <laughs> เรามาพูดถึงอย่างสุดท้ายอย่างดีไซน์กันบ้างครับ ดีไซน์ของเดโมกอร์กอนเนี่ยทำออกมาได้บลื้ยขนลุก คือตอนมันหุบหน้ามันก็แอบหลอนในอีกแบบหนึ่งนะ แบบไอ้ขี้ก้างไรวะเนี่ย แบบว่าเอ้ยมันเมือกเมือกมันโผล่มาจากกำแพงนะครับ มันก็แอบหลอนอยู่แต่ว่าตอนนี้มันเปิดหน้าเท่านั้นแหละโอ้โหฟันอย่างเยอะ ฟันอย่างเยอะ โอเคครับสรุปแล้วผมให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ โดยความที่ผมชอบหนังสยองขวัญยุค 80 90 อยู่แล้วแบบพวกเจสันอย่างเงี้ยผมชอบนะฮะ